พบกับเรา3คน3ประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เคหสถานที่นำมาคุย วันนี้ให้ดูภาพได้แบบเดียวทุกคน
เอ อ
แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นบ้านที่เขาบอกว่าเขาอยู่แล้วเขารวยอ่ะ
ครับ
อันนี้มันอ่ะถ้าตามในวิชาเราอ่ะโอเค
โอเค
จริงเหรอ
เราต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์หน่อย เราต้องตั้งข้อสมมุติหน่อย
แต่พี่เชื่อว่ามันเป็นข้าวบ้านใหม่ปามัน
เพิ่งสร้าง
คือเพิ่งสร้าง
ให้3 ปี
อยู่3 ปีจะหนีไม่พ้นเพราะฉะนั้นเขาอาจจะดวงดีมาก่อนแล้วพอมาอยู่แบบนี้
อ่า อ่า
เขาก็มันยังเดินอยู่ได้ เพราะว่าบ้านมันก็ดูใหม่จัด
ใช่
อยู่เหมือนกันแต่ถ้าหลังจากนี้
ครับ
เราเองตามสายวิชาแล้วกัน
ใช่ใช่
เราก็พบว่าบ้านแบบนี้มีปัญหา
ใช
ส่วนให่ญ่ก็มีปัญหา
ครับ
เนาะ
อืม
บ้านนี้เรียกว่า นี่ไงหลายๆคนนึกไม่ออก
บ้านทอ
วันยะ
บ้านทอ
นี่ หายากหาเอามาให้ดูอ่ะไม่ใช่ว่ายากแต่ว่าที่จะถ่ายมาเต็มๆเน้นๆแบบนี้ส่วนใหญ่เราจะเป็นตึกแถว
ครับ
เราเคยไปเจอตึกแถวที่เหมือนกับ แทนที่จะเรียงหน้ากระดานแบบนี้ถนนแบบนี้แต่ว่าเขาสร้างเอียงมันก็เลยดูยื่น
ใช่ อ่า
แบบยื่นหด
ครับ
แต่เนี้ยบ้านสายฟ้าของแท้ตั้งแต่ข้างล่างยัน
ข้างบน
หลังคาเลยแป๊บนึงนะแล้วลุงบรรยายนะ
เออ อ่า แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเขามาแอบดู
<laughs> ดูให้ทันนะ
เขาคงไม่ดูหรอก
ใช่
เนี่ยบ้านสายฟ้าเป็นอย่างนี้
เออ อันนี้ต้องขอบคุณบ้านที่มาร่วมรายการวันนี้
คือฮวง
เป็นวิทยาทานแก่ทุกท่านเลยขออนุโมทนาสาธุก่อน นะครับ
มีกล้วยด้วย
คือบ้านในทางฮวงจุ้ยเนี่ย เราต้องการหลังคาที่เรียกว่าอะไรนะ
มุมหน้าจั่ว
เป็นหน้าจั่ว
หน้าจั่วหน้าจั่วอย่างนี้
แล้วคำว่าหน้าจั่วคือเทลาด
ใช่
ลงสองข้างซ้ายขวา
ซ้ายขวานี้
เพราะว่าอะไรเราไม่ต้องการให้ น้ำเนี่ย
ลงด้านหน้า
ลงด้านหน้า เพราะว่าถ้าน้ำลงด้านหน้าเนี่ยน้ำในทางฮวงจุ้ยหมายถึงกระแสเงินสด
ครับ
พอน้ำลงด้านหน้าหมายว่าน้ำก็จะไหลออก
อ่า
ไป
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นในทางฮวงจุ้ยเราเห็นว่าถ้าเกิดท่านใดที่เคยไปเที่ยวที่บ้านภูเขา แต่สังเกตเห็นได้ว่าบ้านฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ที่บ้านเสือหรือบ้านวัวที่พวกเราไปดูกันเนี่ย
ใช่
ที่ท่านอาจารย์อนุญาตเปิดบ้านรับลูกศิษย์ไปดูกันเนี่ยจะเห็นว่า หลังคาจะเป็นตรงจั่ว นะฮะเป็นบ้านชั้นเดียว
ค่ะ
อืม
เทออกซ้ายเทออกขวา
เทด้านข้าง
เทด้านข้างอันนี้เป็นบ้านที่เรียกว่าเป็นภาวะที่สมดุล
อ่าฮะ
นะฮะ
ค่ะ
ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าหลังคามีภาวะที่เรียกว่า ไม่เต็ม แหว่งเว้า ก็อย่างที่เราเคยพูดย้ำเสมอว่า แม้แต่หลังคาเองถ้าแหว่งเว้าในทิศทางใด บ้านในทิศนั้นก็ต้องแหว่งเว้าตามเพราะ
ครับ
อืม
โครงสร้างของหลังคามันจะทำล้อกับตัวโครงสร้างของบ้าน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันไม่มีหรอกฮะที่แบบตามหลังคาครอบใหญ่ๆแล้วบ้านข้างในนี่แบบแหว่งตรงนู้นทีตรงนี้ทีอยากไปอยากมาไม่มี
อืม
อืม
เพราะมันไม่เกิดเพราะว่าเป็นสมดุลหรือสวยงามเพราะฉะนั้นเวลาการออกแบบเนี่ยสร้างบ้านขึ้นมาโครงสร้างแบบไหนหลังคาก็จะแบบเป็นลักษณะ
ตามนั้น
ตามนั้น
อืม
นะอยากได้รูปจะเห็นว่า โครงสร้างของตัวหลังคากับตัวของอาคารเนี่ย
อืม
มันก็คือทำล้อกันไปเป็นเหมือนแบบเป็นขั้นบันได
ค่ะ อืม
ตามขั้นบันไดแต่ในทางฮวงจุ้ยท่านอาจารย์เรียกว่าเป็นสายฟ้าเพราะว่ามันเป็นหยัก
อ่า
เป็นสายฟ้าหยัก
ค่ะ
และปัญหาตรงนี้อย่างที่บอกว่าพอเกิดภาวะหยักเนี่ย พื้นที่ของบ้านเนี่ยขาดหายไป
อืม
อืม
บ้านไม่เต็มเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ค่ะ
แล้วตรงหยัก ที่เป็นด้านในของบ้าน
โอ
ที่เป็นห้ยักเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันก็จะเกิดมุม
เป็นมุม
นะเป็นมุมผนัง
อืม
ที่แทงเข้าบ้าน
อืม
ตัวผนังแทงไม่เท่าไหร่หลังคาบ้านก็แทงอีกอย่างหนึ่ง
โอ้โห
เท่ากับว่าบ้านหลังนั้นทิศทางนั้นถูกแทงพิฆาต จากทั้งตัวโครงสร้างอาคารเองกับตัวของหลังคาเอง
อืม
เท่ากับว่าถูกแทงซ้ำเข้าไป2 ครั้งตลอดเวลา24 ชั่วโมง
จ้ะ แทงเข้าไปแล้วแทงเข้าไปแล้วทั้งบนทั้งล่าง อ่ะนับนะหนึ่งจุดแล้วอะอย่างเงี้ยประมาณนี้
ครับ
ยังจะแทงอีกสองจุดสามจุดอย่าลืมว่ามีมุมตรงข้ามอีกนะ
ครับ มีมุมอีก เพราะฉะนั้นต้องเห็น
เออ
โอ้สามจุด
ว่าการสร้างบ้านลักษณะเช่นนี้มันจะเกิดผลเสียเพราะว่า ทิศทางถูกทำลาย แล้วยิ่งถ้าเกิดว่า มุมที่แทงเนี่ยแทงเข้า จุดไท่จีคือกึ่งกลางบ้านด้วยแล้วเนี่ย เสียหาย อย่างมาก
โดนแน่
นะนึกออกไหมฮะ
อืมอืม
ยิ่งถ้าโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นบ้านที่แบบเราพูดถึงว่าบ้านเป็นสี่เหลี่ยม ถ้ามุมใดมุมหนึ่งว่าจะเป็นมุมหน้า
นับทั้งคืน
หรือมุมหลัง แล้วคุณมีการแบบทำแบบเป็นการหยักเข้าไปเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยมุมที่หักเนี่ยมันต้องแทงเข้าไทจีบ้านแน่นอน
อืม
เพราะมันเป็นมุมสี่มุมของบ้านไง
ใช่
ใช่
เมื่อเขาหักมุมไปเพราะฉะนั้นสี่มุมนี้ก็ต้องแทงเข้ากลางบ้านแน่นอน
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นบ้านใดก็แล้วแต่ที่ ทำหลังคาเช่นนี้เนี่ยความเสียหายมันเกิดแบบซ้ำซ้อน
อืม
นะทั้งทิศทางเองทั้งตำแหน่งเองโดนหมด
ค่ะ
เป็นความเสียหาย แล้วก็มีผลที่เราเคยบอกว่าแต่ละทิศเป็นตัวแทนของอวัยวะภายในร่างกาย
อ่า
เป็นตัวแทนของบุคคลภายในบ้าน
อ่า
เป็นตัวแทนความปรารถนาของเราต้องการอีกเห็นไหมว่า3เรื่องนี้เสียหายหมด
อ่า
สบายใจเลย
แล้วอย่าลืมว่าหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นตัวแทนของราศี
อืม
โอ้ จริง
เป็นตัวแทนราศีอีก
อืม
เพราะฉะนั้นจะโดนเข้าไปสี่เรื่องนี้เต็มๆก็โดนไปอีก
เกิดเป็นราศีเรานี่ก็หนักหน่อย
แค่เรื่องแรกก็จุกแล้วไหมคะ
อวัยวะ
ใช่
อืม
บางครั้งเราเจ็บป่วยเราไม่รู้หรอกว่าอ้าว คือถ้าเกิดท่านที่ไม่ได้เรียนฮวงจุ้ยอาจจะไม่ทราบว่าทิศทางนี้เป็นตัวแทนอวัยวะอะไร
ค่ะ
ครับ
ส่วนไหนถูกไหม
ครับ
ก็จะไม่ทราบ
อืม
ใช่
หรืออย่างทิศทางนี้เป็นตัวแทนของลูกชายคนโตลูกสาวคนเล็ก
เออ
อะไรเงี้ยเรา
อ่ะทำไมลูกดิฉันดื้อนะก็ทำไมลูกดิฉันมีปัญหาอย่าง
เออ
ใช่
นั้นมีอย่างนี้
เราไม่ทราบ
ทำไมป่วยบ่อยจังอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ที่ไม่ได้เรียนฮวงจุ้ยก็ไม่ทราบว่าทิศทางนี้เป็นตัวแทนของบุคคลใดเงี้ย
ครับ
ก็โดน
ค่ะ
หรืออย่างราศีอย่างเช่น ราศีปีกระต่ายเงี้ย
เออ
โดนอย่างเงี้ย
ต้องยกปีนี้ด้วยเหรอ
โดน
ใช่ครับ
โอเค
นะปีกระต่ายเนี่ย
อ่ะ จะพยายาม
โลดแล่นโลดแล่นอย่างเงี้ย
อ่ะ
เออ
พอเดินเข้าไปก็จะ
หงอยๆหน่อย
<laughs> เออ
หรือหนักกว่าเดิม
เออ
อันนี้ก็คือมันมีผลไงแต่บางทีเราไม่ทราบไง
อ่ะ เออเออเออ
เออ
นะฮะเพราะถ้าท่านไม่ได้เรียนฮวงจุ้ยก็ไม่ทราบไงว่า
เออ
ใช่
ราศีท่านถูกกระทบ นะแล้วความปรารถนาของทิศอย่างเช่นถ้าไปโดนทิศของตะวันออก
อืม
ก็เรื่องความสุขความเจริญสุขภาพ
อีกแล้ว
ครอบครัว
ครอบครัว
เออ
ว่าทำไมบ้านนี้ทะเลาะกันบ่อย
เออ
ไม่สงบสุขเลยก
อืม
็นี่ไงที่ตะวันออกถูกทำลายไป
อืม อ่า
อ่ะโดนหมดและที่สำคัญคำว่าบ้านสายฟ้าทำไมถึงใช้ชื่อว่าบ้านสายฟ้าเพราะมันเกิดขึ้นเร็วและแรง
อืม
เหมือนอย่างเทพเจ้าที่
ทอ
สร้างฝานมาใช่ไหม
ฟังฝันแม่ เด็กยุค90จริงเด็กยุค80จริงฟังฝัน
เออเสียหายหนักมาก
เออ
ฟังแล้วลุงตกใจล่ะ
อ่า ครับ
ทำไงล่ะอย่างนี้ตกใจแล้วเนี่ย
ตกใจล่ะ
ตกใจแล้ว
เออเพราะอ้าวบ้าน
ฟังแล้วตื่นเต้นฟังแล้วแบบเฮ้ยบ้านเราเป็นอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นดีใจ ดีใจมากเลย
แล้วสร้างไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีวิธีไหม
ไม่มีครับ
โอ้โห
โอ้ย
ไม่คือเอาง่ายๆ คือท่านต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าอย่างที่เราเห็นตามภาพเนี่ยอย่างที่ผมบอก
ก็มันไม่รู้จะทำยังไง
โครงสร้างของบ้านกับหลังคาต้องทำล้อกัน
เออ
ใช่
มันจะเกิดรูปลักษณ์ที่แบบดูแลสวยงาม
ใช่
ใช่ครับ
อืม
ในสายตาบุคคลทั่วไป
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อบ้านมันแหว่งเข้าไปหลังคาแหว่งเข้าไปถ้าท่านบอกต้องการทำมันเต็มต้องทำยังไงล่ะคุณก็ต้องทำทางโครงสร้างภายใน
ทำตั้งแต่ข้างล่างขึ้นข้างบน
ทุบทิ้งเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
ต้องทำตั้งแต่หลังคาด้วยไง
เออต้องรื้อระบบใหม่อะ
ถ้าเช่นนั้นเนี่ย โดยปกติท่านอาจารย์บอกว่า
ออกดีกว่าง่าย
ย้าย
หาบ้านใหม่เยอะ
กว่าเยอะ จะได้ไม่เสียบ้านด้วย
ไม่
ความหวังที่ถามเมื่อตะกี้นึกว่าจะมีเคล็ดอะไรแก้
ไม่มีครับ
ยอมรับซะเถอะอ่ะอย่างนี้
ใช่
อย่าไปฝืน
เราต้องทำใจว่าเราทำตรงนี้ไม่ได้
เพราะมันทั้งชีวิต
ใช่ ใช่
ทั้งคุณและคนในครอบครัว
คนในครอบครัว
เนี่ย
นะแล้วก็คือหาที่ใหม่
อืม
นะฮะแล้วก็บ้านนี้ก็ขายออกไป
อ่า
หาไปอยู่ safe house ที่ดีๆให้พลังฮวงจุ้ยที่ดี
โอ้นี่ชัดเจน
ครับ
โอ้โห
ย้ายชัดเจนมากเลย
อันนี้เป็นทางแก้ที่ safe
มันเสียหายจริงอันนี้มันเสียหายจริง
สมมติคุณลองคิดดูสมมติคุณลองคิดนะคุณสร้างแต่พื้นฐาน
อ่า
ขึ้นไปถึงบนเพื่อแก้ไอ้รอยสายฟ้าเนี่ยคุณใช้งบประมาณเท่าไหร่
ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะ
แล้วที่พี่บอกว่าย้ายไป safe house อธิว่าเนี่ยมัน
อ่า
เออ
ก็อาจจะใช้งบประมาณน้อยกว่าที่จะสร้างใหม่นี้ด้วยซ้ำ
ใช่ renovate เนี่ยยุ่งยาก
เออ
คุณต้องเสียตังค์ในการทุบรื้อ
แล้วการ
แล้วเสีย
renovate เนี่ยต้องทำให้มันไม่ลักลั่นด้วยต้องทำให้
ใช่
อืม
มันเหมือนว่ามันไม่เคยแก้ไขมาก่อน
เนียน ไม่เคยถูกแก้ไขแล้วมันจะเนียนมากเลย
คือ
เออ
อย่างเงี้ยขืนอยู่ไปอ่ะนานๆเข้าถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะถึงขั้นร่มจมล้มละลายหรือเกิดมีเรื่องร้ายขึ้นภายในครอบครัวคุณอย่างรุนแรง
ใช่ครับ ใช่
อืม
อืม
ต่อให้คุณอาจจะรวยแต่แบบบางทีชีวิตสุขภาพคุณอาจจะไม่โอเคก็ได้
มันไม่โอเคไงใช่
อาจจะแบบคนในบ้านอาจจะเป็นอะไรขึ้นมาก็ได้ที่คุณ
ค่ะ
ใช่
หาสาเหตุไม่ได้อ่ะ
ใช่
อ่ะ
เออ
นะเรื่องวันนี้
แล้วมันจะเสียตังค์มากกว่า
ใช่
อืม
เสียตังค์มากกว่า
ครับ
เรื่องวันนี้แรงจริงๆ เพราะฉะนั้นอยากฟังเรื่องที่จะลงใจ เรื่องที่ถูกใจ มีอะไรที่จะมาช่วย support
แหม
บ้านสายฟ้าให้ดิฉันรู้สึก
บ้านแรงๆงี้ก็ต้องเจอตัวแรงๆ
อ่
อ่า
ตัวแรงๆตัวแรงจากภาคเหนือ
ามีของแรงมีของแรง จ้า
เออ
เวียงแหป่ะชื่อตัวตึงจากเวียงแหป่ะเออ
อะไรอย่างนี้เออใช่ใช่ใช่
เออ
พี่เขาชื่ออะไรนะพี่
พี่ขวัญ
พี่ขวัญเหรอโอ้พี่ขวัญ
ที่ขวา
ขวัญใช่
เออแต่ก่อนเขาไม่ค่อยถูกกับรถ ตอนที่เราเคยไปตรวจที่ดินเขาพี่เขา
ค่ะ
อ่า
ที่ทางเหนือเนี่ย
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยเขาขับรถไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับขับไปชนมั่วซั่วเลยนะครับแต่ว่าเขาก็มีความอุตสาหะ
เออเฮ
ซื้อรถมาเพื่อลงจากเขามาหาอาจารย์
อืม
เออตอนนั้นยังไม่แข็งแรงเลย
เออเออ
แล้วก็บอกว่าขาเนี่ยแต่ตอนนั้นดีขึ้นแล้วนะหมายถึงว่าขาตอนแรกเนี่ยเดินไม่ได้
เออเออ
เดินไม่ได้แล้วพอเรียนรู้ฮวงจุ้ยทำนู่นทำนี่อะไรที่บ้านจากคุณเขาเนี่ย เดินได้
แล้วก็มีไปรับพลังที่บ้านภูเขา
แล้วก็ใช่แล้วก็
ใช้เวลาเดินทางเหมือนไปออสเตรเลีย
ถูกต้องเพราะว่าติดรถคนอื่นเข้าไปเพราะว่าตอนนั้นยังขับรถไม่ค่อยได้
เออ เออ
เขาพาไปไหนก็ไปอ่ะ ไปติดรถไปเขาพาไปขอนแก่นก่อนก็ไปไปด้วยไปนี่กว่าจะถึงสระบุรี
เออ
รอไป3-4 วัน
อ่า
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นพี่โตก็ได้เจอ ซึ่งเมื่อล่าสุดที่ผ่านมาที่ขึ้นไปทำบุญที่เชียงใหม่
เชียงใหม่ค่ะ
เจอพี่ตัวตึงคนนี้เหมือนเดิมพี่ขวัญนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ เดินปลอ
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 แข็งแรง
เก่งเรื่องการขับรถมาก โดมินิกยังต้องยอม โดมินิกโทเรโต้ต้องยอม แม่อยากให้
ไป
คุณไปนั่ง
ไปทำ
ไปเป็น
แท็กซี่
รอบหน้าคุณไป
อยากให้ขับ taxi driver ภาค 5เลยจริงๆท่านี้เพร
เออ
ไปเป็นสมาชิกแล้วใช่ไหม
าะพี่เขาขับ Grab
นั่น
ในอาชีพขับ Grab แทนตอนนี้คือ
เป็นอาชีพที่
ต้องใช้ความ
สามารถ
ทักษะเลยอะ
อ่า
โอ้
ทักษะในการขับรถสูง
ค่ะ
ตอนนี้เขาบอกเขาขับ Grab แล้วสบายแล้วจะไปไหนบอกมาเลย
นี่
GPS อยู่ในหัว
นี่
อืม
เออ
เขาบอกวันหนึ่งนะสองขับรับลูกค้าสามสี่คนอยู่ได้ละ
นั่นเป็นไง
มีรายได้จากตรงนี้
คือตอนนั้นเรามองไม่ออกเลยนะพี่เนาะตอนที่เขาบอกว่าเออจะสร้างตอนนั้นนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเขาต้องอยู่กับลูกสะใภ้หรือสักอย่างหนึ่งอะ
อ่ะอ่ะ
แล้วเราถามว่าตอนนั้นถามว่าแล้วพี่ทำอะไรบอกก็เลี้ยงหลาน แล้วเขาบอกเขาเลี้ยงหลานแม่บ้านธรรมดา
เป็นแม่บ้าน
ก็คิดว่าเออมันเหมือนเราก็มองว่ามันจะไปได้เหรออะไรเงี้ยเพราะว่ารายได้มันจะมาน้อยมาก
ค่ะ อืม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 
ปรากฏว่ามาเจออีกทีว่าตัวถามสารทุกข์สุขดิบเขาบอกเขาขับแก๊ปนี่ไง
จ้ะ
อืม
สบายมันมีลู่ทางเวลาทำฮวงจุ้ยแล้วมัน
เนี่ย
ลู่ทางมา
ยอด
เออ
อืม
แล้วเขาก็ อารมณ์ดียิ้มแย้ม
ใช่ ตลอด
มาทักจำพี่ได้เปล่าอะไรเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบจำไม่ได้ตอนแรก
เออใช่ อืม
เราก็แบบเออแต่พี่เขาก็ พอเท้าความอ๋อพี่ตัวตึงนั่นเองเราก็จำได้ครับว่าครับว่าพี่ตัวตึง
พี่ตัวตึง
ค่ะ
นะครับ
อ่าอ่า
ก็ เป็นเรื่องราวดีๆที่เห็นแล้วเราชื่นใจมาก
อืมอืม
พี่โตแบบมีความสุขมากเลยเจอ
พี่ตาโตมีความสุข
เออเราก็มีความสุขไงพอพี่โตมาเล่าให้ฟังเรามีความสุขแล้วเขาอารมณ์ยิ้มแย้มตลอดเวลา
เขา คือชีวิตเขาดีขึ้นไง
เขาไม่เครียดนะต่อให้เขาแบบแต่ก่อนนะคือเขาพี่แต่ก่
เออใช่ อืม
อนถ้าเราเดินไม่ได้เราคง ซึมเศร้าเครียดไปแล้วอะ แต่เขาอารมณ์เขามองโลกในแง่ดีมาก
เออ
แต่เราเจอคุณพี่เขาทีไรเนี่ยเขาก็เป็นคนที่อารมณ์ดีตลอดนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เจอทีมงานก็ทักทายตลอด
อืม
ใช่
นะ ท่านก็เป็นผู้ที่มีอารมณ์ดี
ค่ะ
อืม
พอมีอารมณ์ดีเวลาทำอะไรมันก็แบบ ไปได้ดีอะ
หมายความว่าเขาว่ามีอย่างแรกคือฮวงจุ้ยในใจเขาดีมาก
ใช่
ใช่
อืม
นะเขาไม่คิดในแง่ลบไง
ค่ะ ใช่
อืม
เขาคิดแต่แง่บวกตลอด
ใช่ อ่
ใช่
อืม
าค่ะ
ใช่
อ่ะก็เป็นเรื่องราวสาระความรู้ดีๆจากเราสามคนสามประสานพบกับเราได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ